สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิดนี่ก็มาดูนะครับนี่ โคมัสุ สองร้อย พี ซี สองร้อยของทีมงานแก้วสง่า นี่ก็ถือว่าจัดจ้านในย่าน แถวโนอะไรโคกสว่าง ส่วนนั้นก็จะเป็น ซันนี่ นี่ทีมงานซับอุไร แล้วก็ทางนั้นก็จะเป็นวอนโว วอนโวก็จะเป็นของทีมงานเสียโสนะครับ เจ้าถิ่นแห่งบุรีรัมย์ นี่ก็ทีมงานรถดำจากแถวประโคนชัยบ้านกรวด นี่ก็มานะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็น มูลดินที่ทางกรมชล ซึ่งเขาห้ามเอาดินออก ขุดเป็นชลประทานนั้นมันขุดบ่อกลางหมู่บ้าน แต่ทีนี้ก็อันนี้เขาจะขายเป็นเป็นคิว
เอ๊ะจะมาใส่ไม่เยอะ
อันนี้เขาขายเป็นคิวมัน
ไม่รู้เลย
คิวสิบกว่าบาทนี่แหละ เห็นทาง ผู้รับเหมารายใหญ่เขาว่า อันนี้มีไมโครหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวโอ้ ทางโน้นจะเป็นซันนี่อันนู้นอะไรวะ ฮะยี่ห้ออะไรหน่อยตัวสีน้ำเงินหน่อย
พูดเรื่อยเถอะ
ที่มันเล็กน้อยจำเป็นจำเป็น
นี่
เออรถใหญ่แต่กี่เล็กนะ
ได้ครับ
โอ้แต่ดินแบบนี้ไม่ต้องเอาสองร้อยมาตักหรอก
เอาหกสิบมาตัดก็ได้
เออหกสิบตัวร้อยก็ได้ยืนอย่างนี้เนาะ เล่นเอาพวกนี้มาก็ดูว่าเนี่ยมา ปั่นเอเล่นเลย
ฮะ
ลองตักดิ
ไม่กล้าแล้ว
ทำไม
ลองลองดูสักเสียสองเสียดิไปลองขับดูดิ
ทำไงกูเป็นเนาะ
ลองเลย
เร็ว
ลองมาแล้วนะ
นู่นมาแล้วเร็ว
ลองแล้วนะครับ
แล้วเรา control ลงไงเลย
เหมือนกัน
เหมือนกันแน่นอน
ว่า
เดี๋ยวให้เสียคริสไปลองเจ้าซานี่
สี่ สี่ครึ่งก็ได้สี่
โอ้อันนี้วิ่งจับระยะทางประมาณกิโลนี่
เจ็ดโลกว่า
ฮะ
เจ็ดโลกว่า
เจ็ดโลนะ เอา เอฟ ซี เขาแล้วบ้างเปิดแต่อิดอิดแล้วแก้วสง่า โอ้โหขึ้นไวไหมให้ลูกพี่ แดดมันร้อนเด้อพี่น้องเด้อผมไม่ไปหรอก นี่ถ่ายกันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวลองดูให้เชียร์คริสแล้วลองไอ้เจ้าซันนี่ของทีมงานซับอุไร โอ้ ไม่มันคนขับไมโครมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
อากาศมันร้อน
อืม มีงานนี่สบายสบายเลยเนี่ยเป็นผมเนี่ยเว้ย เจ๋วแหวว เป็นผมเนี่ยจัดเลยขับแม่งทั้งวันอยู่นี่แหละ เอเย็นเย็นหนอยืนดูอะ ไม่ต้องใช้สมองอะไรเลยเอาฟันหายไปไหนสิวะ <laughs> ของผมหายไป สองวันฟัน ป้าเสียคริสงัดแท็กปัก เหงือกหัก ยังไม่ชินมือไม่กล้าใส่แรง ใส่กีตาร์สาม
สี่
สี่ โอ้สบาย พวกเสียโซมั่งรถเขาเยอะเนาะ ซันนี่ซันนี่ อันนี้รับมาจากกำนันโอเลยเนาะ
อืม
หรือมาจากไหน
ตัดสินใจ
อืม
แต่เขาจะใช่แต่เขาฮะ
อ๋อ
โอ้ แต่น้อยแฮ
เออสีตัก อันนี้ใส่สรูอยู่ จะน่าพ่อตาแม่ยาย
ครับคันม่วง
ฮะ
บอลคันม่วง
อ๋อครับคันสีม่วง โอ้เสียวาบนี่ใช้พ่อตาแม่ยายคุ้มเลย แฮ่ แล้วข้างในนู้นเขาก็ยังขุดอยู่บ่ เขาขุดขึ้นมาเทนี่เราไปโต โอ้ อันนี้
ก็พอ
อันนี้รถใคร โอ้ปิกอัพแต่งซิ่ง โอ้ไม่มันมืดตื้อๆล่ะ นี่ตุ่ม ไปดูใกล้ๆหน่อย นิ่ม แจ๋วเลย โอ้ โอ้เขาไปสองเที่ยวแล้วเมื่อไรจะตัก นี่แก้วสง่า คือบอ คือบอ เมื่อนี้ ว่าไม่รู้จักเร่ง
เราทำงานไล่ ดูกันยังไง
ฮะ
ทำเขาทำเขาไปทำเลยเนี่ย แค่นี้แหละ
ทำโอ้ยอาจจะเก็บกาสรจะรู้อยู่
เขาเร่งงานนะ
เอาไงอ่ะ
ไอ้คลิปมาลงก่อนนี่เอาคันนี้ก็ไปคุยคุยที่บ้านเลย กาวเองแหละหาตะบอเลย
จะมืออ้อยทางจองเจียงตรุยกี่คำนวณมือสั้น อันนี้รถเสดนโมแบบไหนรถรานทีมงานไหนนี่
ทีมงานนี่ไง
โอ้เปลกๆเนี่ยเสียวาบนี่ดูรถเขาแต่ละคัน เอารถขนมันมาขนดิน
ต่อดิ ฮะ ต่อดิ วิ่งตรงไหนอย่างเนี่ย
โอ้แก้วสง่า โอ้ รถแรงรถแรง ท่อไอเสียครับพี่น้อง โอ้ วันหนึ่งได้กี่เที่ยวกันเนาะ นี่ โอ้รถแต่งรถแต่งรอแต่งซิ่ง ฮึบเอ้ยจอดเอียงเท่ เดี๋ยว กูทำทางก่อน นี่แก้วสง่าเล่นตัวใหม่มาตัวหนึ่งไม่รู้ว่าไปวิ่งอยู่แถวไหนสงสัยขุดดินตามหมู่บ้านอยู่ อันนี้เอาตัวใหญ่มาเอาเล่นแล้วเล่นแล้วพี่น้องเล่นแล้วเอาโยกโยก บืดบืดเหยียบ โอ้เอาฝนตก นี่ น่าจะเป็นเท่าแก่ เท่าแก่แน่นอน เปิดแต่ติ๊กเมื่อกี้ ขับเอง โอ้ อันนี้เสียคริส เสียคริสเขาขับ เจ้าซานี่ โอ้ดูเอารถแหมเนี่ย รถราคาไม่กี่แสนก็ได้เขาได้สิบเราก็ได้สิบ เจ๋ว เอาฝนตกแล้วพี่น้อง รดน้ำให้แล้ว คันไหนเร็วกว่าครับนี่ซันนี่กับ วอลโว่ เอ นี่ เจ๋วแววเจ๋ว บะใหญ่ ไปเลย เอ๊เป็นเครื่องอะไรเนาะนี่ โอ้อรุณใส่น้อยเด้ โอ้ โอ้ ทีมงานเสียวาบ นี่ รถดำนี่ผมว่าจะซื้อแต่แบบนี้แหละ เอามาปั้นพวกเด็กขับใหม่ นี่มีเงินอยู่สี่ห้าแสนนี่ก็ได้สองคันเลย เขาสิบเที่ยวเราก็สิบเที่ยว เดี๋ยว ซันนี่ โอ้เข้าออกเข้าออกกันแต่ละวันเลยพี่น้องเนี่ยในหมู่บ้านเขาไม่ร้องเรียนบ่ รถน้ำก็ไม่มีรถนะ นี่วิ่งสงสัยเด็กเส้น โอ้ เจ้า รถใหม่รถใหม่โอ้ ใส่เท่าเกเท่าเก เอา เฮ้ยจานไม่ติด อ๋อติดแล้วไป เอ้ยจัดให้รถเท่าแก่เต็มกล่องหน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวไปถามหน่อย ไหนได้งานหมูไม่ยอมบอกกันเลยเนาะ
หมูที่ไหนงานหิน
ฮะ กินหมูเนี่ยไม่ยอมสะกิดกันเลยเนาะ
หมูงานหิน
โอ้ นี่นี่ เดี๋ยวไปเขตผมต้องเจาะยางแล้ว ได้วันละกี่เที่ยว ฝาท้ายไม่งาบยกนิดนึง เออลงดิลงไหม เดี๋ยว โอ้ยกเองดินมันก้อนอยู่ นี่ไม่งาม โอ้ เอาพ่อวางวาง เอา เบียร์สามลังข้ามาทำให้ <laughs> ได้วันละกี่เที่ยวไม่เอา เบาหวานให้เอ็มร้อยก็ตายเลย <laughs> ได้วันละกี่เที่ยว
ยี่สิบกว่าเที่ยว
ต่อคันนะ สี่สิบ
ยี่
โอ้ยี่สิบโอ้
โอ้ได้สี่สิบก็รวยตายแล้วอ่ะ
เที่ยวเท่าไหร่
เอาแล้วใครขับไปโค
ไอคิด เที่ยวเท่าไหร่
สองห้า
สองห้ายี่สิบเที่ยวเดี๋ยวคูณดูเอาไป โอ้เป็นไหมนะเอาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่มาดูหน้างาน วันละยี่สิบเที่ยวพี่น้องเอาเดี๋ยวคูณหารกันดู เที่ยวละสองร้อยห้าสิบเหลือจากบาทหักค่าน้ำมัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่สำหรับ ทีมงานซับอุไร และก็แก้วสง่า เย่ เอาบายบายครับผม